ติแล้วละลายเป็นน้ำอย่างนี้ สิ่งที่เราจะได้กลับมาคือแป้งมันจะไม่พองน้ำเวลาเรากินแล้วมันจะแข็งกระด้าง เราต้องนวดแป้งกับน้ำให้เป็นดินน้ำมันก่อน สาเหตุที่เรานวดแป้งกับน้ำให้เป็นดินน้ำมันแล้วหลังจากนั้นเราจับเวลาสิบนาที เพื่อทำให้แป้งมันค่อยๆพองตัวและดูดซึมน้ำเข้าไป เวลาเราเอาไปทำขนมอะไรก็ตามที่เป็น เรายอมถ้าเราเจอปัญหาแบบนี้ วิธีการแก้ก็คือตัดสินใจเททิ้งแล้วตวงใหม่อย่าฝืนทำ
เครื่องชั่ง
เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะจำไว้นะจดไว้นะฮะว่าเราไม่ควรใส่น้ำทีเดียว ขั้นตอนแรกเราควรใส่น้ำกับแป้งแล้วขนมขนมอะไรที่ต้องการใช้บัวลอยก็เหมือนมามันจะดูดซึมน้ำได้เต็มที่
นวดไปยังถึงสิบนาที ใช่ค่ะ
อ่า แล้วมันจะอิ่มน้ำน้ำเต็มที่ อ่า อ่าเดี๋ยวเราอันนี้นวดต่อเลยค่ะนวดต่อเลยอ่านวดนวดอ่ะวิธีการนวด
ละลายแป้ง
หนูขอถุงมือหน่อย นวดค่ะวิธีการนวดแป้งขนมไทยอ่ะทุกคนดูมือทุกคนดูมือ เวลาเรานวดแป้งขยำมือขยำอ่ะขยำขยำขยำให้มัน